สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดที่มีโปรที่น่าสนใจหรือว่ามีการลดราคาพิเศษนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว สรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ถ้าท่านกำลังอยากจะซื้อ iPhone นะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งในช่วงกลางเดือนของ iPhone 13 นะครับแล้วก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับซึ่งก็จะมีการลดราคาให้ค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด หรือว่าโปรส่งท้ายปีแบบนี้ ใครที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Lazada หรือว่า Shopee แต่ว่าถ้าอยากจะได้ร้านที่ราคาถูก เดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันนะครับ ผมสรุปมาให้แล้วทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ บอกเลยว่าท่านสามารถซื้อ iPhone 13 ได้ราคาถูกกว่าทุกที่อย่างแน่นอน ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 13 นะครับ อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด iPhone ลดราคาให้ทุกรุ่นทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ สนใจอยากจะซื้อรุ่นไหนนะครับ เข้าไปดูในช่องหรือว่าในเพจของเราได้นะครับ ผมสรุป iPhone ทุกรุ่นตั้งแต่ iPhone รุ่นเก่าไปจนถึง iPhone สิบหก นะครับ เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 ร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูนะครับ ก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับสำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ สั่งซื้อวันนี้ราคาพิเศษเลยนะครับ ลดเหลือเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าสำหรับโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ ราคาก็จะลดลงไปอีกนะครับ ท่านสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วไปเก็บคูปองส่วนลดด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าเราใช้คูปองราคาอาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้น มีส่วนลดให้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับร้านนี้ วิธีการจ่ายเงินสามารถเลือกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทาง การจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับ หรือว่าจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับ มีให้เลือกผ่อนหลายแบบ แล้วก็ผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนนะครับ ในขั้นตอนของการจ่ายเงินเราเลือกได้เลย กดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ ไปเลือกสีเลือกความจุ แล้วพอจะจ่ายเงินนะครับ เราสะดวกแบบไหนก็เลือกได้ ไม่ว่าจะเป็นเก็บเงินปลายทาง หรือว่าอยากจะผ่อนก็เลือกเลยนะครับ ว่าเราสะดวกที่จะผ่อนแบบไหน สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกขายโดย Apple นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ด เจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใช้ส่วนลดลดลงไปอีกนะครับ อาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ประมาณนี้ แนะนำลองกดเข้าไปดูส่วนลดกันก่อนนะครับว่าเราเก็บคูปองได้มากน้อยเท่าไหร่ แต่บอกเลยว่าราคาถูกอย่างแน่นอน ดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับสำหรับ iPhone 13 จาก Lazada เหมือนกันนะครับ ร้านนี้ที่ผมเลือกมาให้ก็เป็นร้านที่ขายโดยทาง iStudio นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าร้าน iStudio ก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างสรรพสินค้านะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะได้ราคาพิเศษก็มาสั่งผ่านทาง Lazada นะครับสำหรับโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด มีคูปองแจกให้เช่นเดียวกันนะครับ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถ้ายังไม่ใช้คูปองราคาก็จะเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย บาทนะครับ ใช้คูปองก็ลดเพิ่มได้อีกค่อนข้างเยอะ ลองกดเข้าไปดูส่วนลดก่อนได้ สำหรับสีมี ห้า สีนะครับ ความจุมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เท่านั้น สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ ร้านนี้เป็นเครื่องนอกนะครับ โมเดล แอล แอล มีให้เลือก สอง ความจุก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ สำหรับโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบเก้า บาท ใช้คูปองส่วนลดลดเพิ่มได้ เหลือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ประมาณนี้ มีให้เลือก หก สีนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 นะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่น สิบเอ็ด สิบเอ็ด จากทางด้าน Lazada นะครับ ลดราคากันไปยาวๆ ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ ถ้าท่านกำลังสนใจอยากจะซื้อ iPhone 13 รุ่นนี้ก็สั่งซื้อกันได้ นำมาให้เลือกกันทั้งหมด สาม ล้าน ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปเลยนะครับ เข้าไปดูส่วนลดไปดูคูปองก่อนก็ได้ ถ้าสนใจค่อยทำการสั่งซื้อ ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ สำหรับร้านแรกที่เลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ สำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท วันนี้โปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด ของ Shopee ก็มีส่วนลดเพิ่มให้นะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์มีโค้ดส่วนลดแจกเพิ่มให้เช่นเดียวกัน วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี อีกร้านหนึ่งจาก Shopee นะครับ ก็เป็นร้านของทาง iStudio เหมือนกัน แต่คนละสาขาสำหรับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับ ในเรื่องของราคาก็ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาจากทางด้านแอป Shopee สำหรับการซื้อ iPhone 13 ราคาเท่ากันเลยนะครับ หนึ่งหมื่นแป ดพันห้าร้อย ถ้าท่านสนใจอยากจะสั่งซื้ออยากจะดูส่วนลดเพิ่มเติมก็กดเข้าไปดูเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee เช่นเดียวกัน ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้งสามค่ายมือถือเป็นโปรใหม่ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับมาดูกันว่าค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับสำหรับ iPhone 13 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple มีให้เลือกตอนนี้ สาม สีนะครับสีเขียวสีชมพูแล้วก็สีขาวราคาสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น แปดพันเก้าร้อย บาทย้ายค่ายนะครับมีส่วนลดเพิ่มให้อีกประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้าเราใช้ส่วนลดจากการย้ายค่ายราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย ถึง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทประมาณนี้ย้ำว่าถ้าอยากจะได้ส่วนลดต้องไปทำเรื่องย้ายค่ายที่ศูนย์ dtac นะครับสามารถไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่จะซื้อได้ส่วนโปรเน็ตรายเดือนนะครับก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม แพ็กเกจแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา แปดพันเก้าร้อย ย้ายค่ายก็ลดลงไปอีกนะครับเหลือ เจ็ดพันเก้าร้อย พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สี่พัน บาทโปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพัน นะครับโปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันห้าร้อย บาททั้งสามโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขาดูต่อกันที่ค่ายที่สองนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย ais สำหรับ iPhone 13 นะครับข้อมูลล่าสุดซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับถ้าย้ายค่ายก็ลดเพิ่มให้อีกประมาณ หนึ่งพัน บาทราคาก็จะเหลืออยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นวิธีการสั่งซื้อนะครับง่ายๆเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของ ais นะครับสั่งซื้อเขาส่ง iPhone 13 ให้เราถึงบ้านได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเราอยากจะไปด้วยตัวเองอยากจะไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ไปได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขาปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย True Move H สำหรับ iPhone 13 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับมีให้เลือก สอง สีความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็จะมีให้เราเลือกหลายแบบเริ่มกันที่แบบแรกนะครับก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True ซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย โปร หกเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา สิบสอง เดือนลูกค้าใหม่ราคาเท่ากันนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทโปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาทแล้วก็โปร ห้าเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งร้อยเจ็ด บาทเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา หนึ่งหมื่นหนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ย้ายค่ายออนไลน์ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า บาท โปรแปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท แล้วก็โปรแปดเก้าเก้า อีกโปรหนึ่งราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับ ส่วนราคาเครื่องเปล่าล่าสุดขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 มาพร้อมกับโปรโมชั่น สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ ท่านชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษนะครับ จากทางด้าน Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ